สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาสูตรใหม่นะครับสิบล่าง มาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางหรือว่าเอามาแบ่งปันกันนะครับ สูตรสิบล่างนี้นะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ลองมาดูสถิติเขาครับเริ่มเข้าตั้งแต่งวดแรกนะครับเริ่มเข้าตั้งแต่งวดแรก ก็ตามสูตรก็ได้สองตัวนะครับมาหนึ่งตัวนะครับ งวดแรกก็ได้หนึ่งกับสองนะครับผลก็ออกอยู่ที่สองแปดนะครับเลขสองก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่หนึ่งนะครับถัดมาได้แปดกับเก้าผลก็ออกอยู่ที่ เก้าสี่นะครับเลขเก้าก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ ถัดมาก็ได้สองกับสามนะครับผลก็ออกอยู่ที่สามเจ็ดนะครับเลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่สามนะครับ และถัดมานะครับงวดที่สี่ก็ได้ห้ากับหกผลก็ ออกอยู่ที่ห้าเก้านะครับเลขห้าก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับถัดมาครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้เก้ากับศูนย์นะครับผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับงวดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ มาเบิ้ลนะครับงวดนี้นะครับ และถัดมาครับงวดที่หกนะครับได้เจ็ดกับแปด ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สามสองนะครับ งวดนี้ก็ถือว่าไม่มีสามและสองก็ถือว่าหลุดไปนะครับหลุดแล้วหลุดไปมาตามกันต่อนะครับ ตามกันต่อนะครับ งวดที่เจ็ดก็ได้สองกับสามนะครับผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่สามแปดนะครับเลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับก็ถือว่าผ่าน เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แล้ว งวดที่แปดนี้ก็ได้เก้ากับศูนย์ผลก็ออกที่หกหนึ่งนะครับ เลขหกกับเลขหนึ่งไม่มีนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับหลุด ไปนะครับ มาตามกันต่อนะครับ งวดที่เก้าได้เจ็ดกับแปดผลก็ออกอยู่ที่ สองหนึ่งนะครับ เลขสองกับหนึ่งไม่มีอยู่ในตำแหน่ง ตามสูตรที่คิดคำนวณไว้นะครับไม่มีก็ถือว่าหลุดถัดกันมาเลยนะครับ แล้วงวดที่สิบที่ผ่านมานี้นะครับงวดที่สิบ ที่ผ่านมานี้ก็ได้ห้ากับหกนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้าหนึ่งนะครับเลขห้าก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบก็ ผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่สิบนะครับ สถิติเขา สิบล่างสูตรนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็สิบงวดนะครับสิบงวดก็หลุดไปสามงวดนะครับ สิบงวดก็หลุดไปสามงวดนะครับ ก็ถือว่ายังเข้ามากกว่าหลุดนะครับ แล้วงวดที่สิบเอ็ดนี้ผมก็จะมาให้เป็นแนวทางมาแบ่งปันกันอีกนะครับสูตรนี้นะครับ งวดที่สิบนี้เขาก็เดินเข้ามานะครับ ก็คาดหวังว่า งวดที่สิบเอ็ดเขาอาจจะเดินต่อก็ได้นะครับผมก็เลยมาให้เป็นแนวทางนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆกันนะครับ มาให้เป็นแนวทางนะครับว่าจะได้ตัวไหนกันงวดนี้นะครับ สิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้าไม่หลุดนะครับท่านผู้ชม เวลาเขาหลุดอาจจะหลุดต่อเนื่องก็ได้นะครับเวลาเขาเข้าก็เข้าต่อเนื่องนะครับก็ได้นะครับ สูตรก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเวลาเขาเดินก็อาจจะเดินอย่างต่อเนื่องนะครับเหมือนกับ ที่ผ่านมานี้นะครับ ได้ห้ากับหกผลก็ออกที่ห้าหนึ่งก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบแล้วงวดที่สิบเอ็ดนี้แหละครับจะ ได้ตัวไหนกันนะครับจะได้ตัวไหนกันนะครับก็มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ สิบล่างนะครับผมเอามาให้เป็นแนวทางนะครับหรือว่ามาแบ่งปันกันครับสูตรนี้นะครับ แรกๆเขาก็เดินเข้ามาห้างวดนะครับ หลังมาก็ หลุดแล้วก็เข้าแล้วก็หลุดหลุดนะครับเห็นไหมครับแล้วก็มาเข้านะครับงวดที่สิบนี้ก็มาเข้าอยู่ที่เลขห้านะครับแล้วงวดที่สิบเอ็ดนี้แหละครับ จะได้ตัวไหนกันจะมาตัวไหนกันนะครับ ลองมาลุ้นเลยครับมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ สูตรนี้ก็ได้แค่สองตัวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สูตรนี้ก็ได้แค่สองตัวนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตำแหน่งนี้นะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับงวดที่ผ่านมาก็ผลลัพธ์ รางวัลที่หนึ่งก็เจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้า สองตัวล่างก็ออกห้าหนึ่งนะครับ สามตัวครั้งที่หนึ่งก็สี่สี่หกครั้งที่สองก็ ศูนย์หกห้านะครับครั้งที่สามก็มีสามเจ็ดหก ครั้งที่สี่ก็สองเก้าเจ็ดนะครับผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็สี่สี่หกนะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ สี่ สี่แล้วก็หกนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ครับ หลักร้อยบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่นะครับบวกด้วยเก้าคงที่สูตรนี้ก็จะได้เลขสองตัวนะครับท่านผู้ชม ได้เลขสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นหลักสิบนะครับ ก็สถิติเขาสูตรนี้ก็ สิบงวดหลุดไปสามงวดนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลุดไปสามงวดนะครับ แล้วก็เดินหน้าเข้ามาผมก็จะมาให้เป็นแนวทางงวดนี้นะครับเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนนะครับมา มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ อันนี้บวกกันสามครั้งนะครับหลักหลักร้อยบวกกันสามครั้งสาม สี่ สิบสองนะครับ สิบสอง สิบสองบวกเก้าก็ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งมาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับท่านผู้ชม ก็คือเลขหนึ่งนะครับได้หนึ่ง หนึ่งแล้วก็เดินหน้าไปแต้มหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองครับ อ่า ได้เด่นหนึ่งกับสองนะครับว่าจะมาหลักสิบหรือเปล่านะครับ ต้องมาลุ้นกันงวดวันที่อะไรนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดนะครับได้หนึ่งกับสองนะครับท่านผู้ชม ได้เด่นสองตัวนะครับหนึ่งกับสอง จะมาหลักสิบหรือว่าจะมาหลักหน่วยนะครับต้องมาลุ้นกันนะครับ สถิติเขาก็สูตรนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ สิบงวดนะครับหลุดไปสามงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ห้ากับหกนะครับได้ห้ากับหกก็เดิน ห้าหนึ่งก็เลขห้าก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับไปในงวดนี้นะครับงวดนี้ก็ได้หนึ่งกับสองนะครับว่าจะเดินหน้า เข้าอีกหรือเปล่านะครับระหว่างหนึ่งและสองนะครับ ว่าจะมาตัวไหนกันเลขหนึ่งก็ สามงวดแล้วนะครับว่าจะมาหรือเปล่าอีกหรือเปล่านะครับเลขหนึ่งนะครับ นะครับ หนึ่งสามงวดเลยซ้อนนะครับมาอยู่ ในหลักเดียวกันด้วยนะครับ หนึ่งสามตัวนี้สามงวดนี้นะครับมาเป็นหลักหน่วยเลยนะครับแล้วหนึ่งกับสองงวดนี้เลขหนึ่งจะมาอีกหรือเปล่านะครับเลขหนึ่งจะมาอีกหรือเปล่า มาแล้วจะมาเป็นหลักสิบหรือว่าจะมาเป็นหลักหน่วยนะครับหรือว่าเลขสองจะมาเป็นหลักสิบ หรือว่าจะมาเป็นหลักหน่วยนะครับต้องมาติดตาม แล้วมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดหกแปดนะครับหกแปดนี้นะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับก่อนอื่นก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ ก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวเป็นหลักสิบนะครับวันนี้ก็ได้หนึ่งกับสองนะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ จะเข้าหลักสิบหรือว่าจะเข้าหลักหน่วยนะครับ ก็อยู่ที่ การตัดสินใจของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับที่จะนำตัวเลขหรือว่านำสูตรนี้ไปใช้นะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ลาเพื่อนๆและพี่น้องกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ